ยังไม่มาค่ะเพื่อนเพื่อนจะมาตอนบ่ายสองเนาะเพื่อนเพื่อนของหน่อยว่ามาแล้วค่ะเพราว่าจัดกิจกรรมให้เพื่อนๆทําเยอะเลยแล้วได้กดสองรอบโอ้ยหมุนเองมันหมุนเองมันได้แล้วได้แล้วโอ้ยทำหมดออกแล้วทำใหม่ได้ไหมคะเพื่อนขอทําใหม่ก็ต้องได้สิจ้าเค้กของพวกเราสวยไหมคะทำเองกินเองก็ต้องอร่อยอยู่แล้วเนาะ แม่เอาไปให้ตาได้เวลาแกะของขวัญแล้วแต่บอกว่าเธอบอกว่าฉันไม่ชอบฉันชอบคิดว่ามันมีเธอไม่ชอบหรอกฉันชอบช่วยกันแกะติไมช่วยกันดื่มหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระไกลไหมคะไม่มีวันลืมกรสีนี่ก็สีญิงที่ดีที่สุดใอ้โลกเจมปะ แกบีซีชออเคดูเลยว่าโอเคใช่ใแกดูนะไม่ชื้อให้น้มาดูกันว่าคืออะไรของนาดานะนี่นี่อันนี้ของเราตนนี้คือแบบทุกอย่างหวานมากเป็นมะขาูกดชอมเอ็นะ่ขเปดชาฉันได้จชอบุกม่เงินครสกฉันชอบ อันาาอนี้ฉันชอบมากฉันอันนี้ฉันชอบมากทุกอันฉันชอบ เไี่ยทิ้งทิ้งทหลือะไรทิ้ือะไรเหลือะไรบ้างดูในกาดตรงนู้นกาดกาดอยู่ไหนกาดอ่ไหนไปให้เอวานด a s t one ไปไล่คม่น้ไม่ไว่ม่าดกำงอเรอวันที่คืนอยู่ไหนล้วคะ Surprise r a ้าติดเทีวแล้ว เ่ยวยวเดียวติดสันหดเลยดาวัี้ม่ไดว้วยวันเกิดน้องเอวามีเพื่อนน้องๆเยอะก็เลยจัดสองวันได้แกะของขวัญเพียบเลยนี่นี่แอบถ่ายรูปน้องๆด้วยเหีะน้องเอวาได้เกิดหลายรอบเลยได้ร้องแฮปปี้เบอร์เดย์อีกแล้ว